อาตมาภาพเคยกล่าวในหลายๆที่ว่า บุคคล ที่เข้ามาหาเรา ที่จะควรจดจำไว้นั้น มีอยู่สาม สามคน นะว่าเราจะจดจำไว้อย่างไร คนที่หนึ่งคืออะไร คือใคร คนที่หนึ่งคือ คนที่ช่วยเหลือเราในยามที่เราทุกข์ยากลำบาก เราทุกข์ยากลำบากหันหน้าไปหาพี่หาน้อง ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือเราเนี่ย แต่เขากลับหยิบยื่น ความช่วยเหลือมา คนนี้ต้องจดจำไว้ ถ้ามีโอกาส เราก็ตอบแทน อันนี้จริงเขาไม่ ไม่อยากได้สิ่งตอบแทนหรอก ถ้าคนที่มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนที่มี จิตใจที่จะช่วยเหลือคนเนี่ย เขาไม่ ต้องการสิ่งตอบแทนจากเราหรอก แต่ก็ควรที่จะ สำนึกว่าคนนี้เขาช่วยเรา อันนี้คนคือคนที่หนึ่ง ประเภทที่สอง คนที่สองก็คือคนที่ทิ้งเราในคราวที่เราทุกข์ยากลำบาก ตอนที่เราอยู่ดีมีสุข ตอนที่เรา อยู่สบาย มีทรัพย์สินเงินทองก็มาห้อมล้อม เราพอจะหยิบยื่นให้เขาช่วยเหลือเขาได้ เขาก็ว่าเราดี มาห้อมล้อมมายกยอยกย่องยกยอสรรเสริญเราต่างๆนานา แต่วันหนึ่งเรากลับ ประสบเหตุ ประสบเหตุก็คือลำบาก เมื่อเราลำบากแล้ว คน พวกนี้ทิ้งเราไป นั่นจำไว้ไม่ออก มึงอย่ามาหากูอีกเด้อ บอกว่า อย่ามาหากูอีกเด้อ จำไว้ ภาษาโบราณ ภาษาพวกผู้เฒ่าคนบอกว่าเขียนใส่หนังหมาไว้นะ เพราะอะไร เพราะพวกคนลักษณะแบบนี้ ถึงแม้ว่าเราจะช่วย เราจะเอื้อเฟื้ออย่างไร ก็ไม่ทำให้พวกคนลักษณะแบบนี้สำนึกได้ สำนึกบ่ได้ดอกพวกนี้ เพราะอะไร เพราะความเห็นแก่ตัวของเขา เขามาคบหาเรา เขามาตีสนิทเราก็เพราะผลประโยชน์ของเขา อันนี้คือ ประเภทที่สอง ต้องจำไว้ คนที่ทิ้งเราในคราวทุกข์ยากลำบาก คนจำพวกที่สาม คือคนที่ ทำให้เราประสบเหตุลำบาก คนที่ทำให้เราประสบเหตุลำบากนั่นก็คือคนที่ อยู่ดีๆวันหนึ่งหาเรื่องมาให้เรา ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ ภาษาโบราณมันว่าอย่างเนื้อบ่ได้กิน เนื้อบ่ได้กินหนังบ่ได้ห้องนางเอากระดูกมาแข็งข้อ คนแบบนี้ก็ต้องจำไว้ จำไว้ เพราะอะไร หาเรื่องหาราวมา หลายคนในที่นี่ก็จะเป็นอยู่นี่ รถกับบ่ได้ขี่เนี่ยเขาบอกว่าไปค้ำประกันให้แน่หมดว่าเออไปค้ำประกันเฮ็ดจังไดไปเซ็นประกันแล้วรถก็หายคนก็หายบ่ได้ส่งงวดเขาก็มาไล่บี้เอาน้ำคนค้ำมา เนาะนั่นแหละจำไว้คนแบบนี้ จำไว้ดีๆอย่ามาใกล้คนว่า อันนี้แหละคือสิ่งคนที่ควรจดจำ คนแรกน่ะ ดีนั่นก็หมายความว่าเราควรจะหาโอกาสได้ตอบแทนเขาแต่ส่วนสองคน คนหลังเนี่ย ก็คืออย่าคบค้าสมาคมเด็ดขาดเพราะว่า คบค้าสมาคม แล้วมีแต่ให้ทำให้เราขาดทุน อันนี้คือ ประการที่สองคืออัลลัญจะปานิงปริวัตยสุ อย่าอย่าเผาฝ่ามืออันชุ่มคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลเราคนที่เอื้อเฟื้อเรา อย่าไปทำให้เขาลำบาก